สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ มาแล้วครับกับ ห้า ประตูยาริสปี สองพันสิบ ครับ Toyota Yaris เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ตัว J ปี สองพันสิบ นะครับ รถสีสวยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ แม็กยางใหม่ครับ เพิ่งใส่มาให้ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ห้า ประตูยาริสมาแล้วครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นปีใหม่นี้นะครับ ผ่อนก็ได้นะครับ เครดิตดีผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ห้า ประตูยาริสนะครับ เน้นใช้งานทนทานดูแลง่ายใช้ได้สบาย คัดเช็คเรียบร้อยนะครับ มาชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถโดยรวมได้สวยครับ ได้เดิมครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานสนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถาม โทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาได้เลยครับ จะสดจะผ่อนสอบถามได้ครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ รถสภาพนี้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครับ รถสวยครับ ราคาสภาพก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกับราคาแสนต้นๆ ห้า ประตูยาริสนะครับ สีขาวสวยสีภายในก็ยังงามๆอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ โดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายปลอดภัยนะครับ กับราคาและสภาพสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อน ห้า ปีนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีสามารถจะออกรถศูนย์บาทได้นะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คให้ครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ไม่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถโดยรวมสภาพดีครับ ใช้งานได้เลย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ล้อแม็กยางเพิ่งใส่ไปครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ Toyota Yaris Yaris ห้า ประตูปี สองพันสิบ นะครับ สภาพนี้ราคานี้โทรเจรจามาเลยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีก็ออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ อยู่รอที่บ้านครับ เดี๋ยวจัดส่งไปให้เลยครับ รถได้เดิมครับ ได้สวย ได้ทนทาน ได้ใช้ง่าย ดูแลอะไหล่หาได้สบายใจครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบ นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สครับ